คิดเงินหน่อยค่ะ แม่ค้าไปไหนนี่ คิดเงินหน่อยค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ แม่ค้าไปไหนเนี่ย มีคนอยู่ไหมคะ คิดตังค์หน่อยค่ะ ไปไหนเนี่ยยิ่งรีบอยู่คนยิ่งปวดเยี่ยว โอ้ยขายของภาษาเฮ้ยไม่เอาแล้วเสียเวลาขายของภาษาอะไรเนี่ย
มาแล้วค่ะ
อ๋อ น้องคนนั้นเข้าไปแล้วค่ะ ไม่มีใครมาคิดตังค์สักที
เอ้าเหรอคะ
พี่ก็ว่าจะไปแล้วเหมือนกัน รอตั้งนานละ
แกไปไหนมานิว พี่บอกให้เฝ้าเคาน์เตอร์ไว้ไง
ก็แค่ไปทาแป้ง
น้องพี่อยากได้น้ำยายืดผมหาให้หน่อยสิ
อยู่ล็อกถัดไปอะค่ะ ไปเลือกดูได้เลยนะคะ
แนะนำหน่อยได้ไหมพี่ไม่เคยใช้ไม่รู้จะเลือกตัวไหน
อ่านดูตามป้ายได้เลยค่ะ มีป้ายติดอยู่
ยืดผม โลโลอะไรเนี่ย น่าจะอันนี้แหละ ยืดผม น้องมีกระเป๋าเล็กๆใส่เหรียญไหม
กระเป๋าเหรอคะห้อยอยู่นั่นเลยค่ะ
ใบละเท่าไหร่คะน้อง
ราคาตามป้ายเลยค่ะ
ป้าย ยี่สิบบาททุกชิ้นใบละยี่สิบ คิดตังค่ะ
กดเครื่องคิดเลขเองเลยค่ะ
เป็นร้อยแปดสิบเก้าค่ะแม่ค้า
อ๋อ นี่ค่ะถุงค่ะ
ตังค่ะ
เงินทอนอยู่ในกล่องหยิบเลยค่ะ
แม่ค้าที่ซื้อไปลูกสาวบอกว่าเป็นน้ำยาดัดไม่ใช่น้ำยายืด
เอ้าแล้วตอนเลือกลูกค้าไม่ได้อ่านดูเหรอคะ
สงสัยจะอ่านผิดค่ะแล้วกระเป๋าใบนี้ก็ไม่ใช่ยี่สิบบาทลูกสาวบอกว่ามันสามสิบเก้าบาทก็เลยจะมาจ่ายเงินเพิ่ม
โอเคค่ะเดี๋ยวน้ำยาให้น้องไปเปลี่ยนให้ละกันนะคะชมพู่มะเหมี่ยว
นี่แบบนี้ก็น่ารักเนี่ยดูสิตัวนี้ก็น่า
น้องคะ
อุ๊ยมีแต่สีสวยเลย
รักเนี่ย นี่ก็น่ารักอ่ะมีแบบนี้ด้วยเห็นไหมนี่กระเป๋าสตางค์สวยมาก
โทษทีนะพี่พรวันนี้รถติด
นิวดูยายน้ำพริกสิช่วงเนี้ยมาทำงานก็สาย
ก็ฝนมันตกรถมันก็ติดแบบนี้แหละ
ไม่ใช่หรอกเมื่อคืนเห็นมันลง story ว่ามันไปเที่ยวปาร์ตี้มา
เออคนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละพี่พร
เจ๊คะแป้งตัวนี้หมดแล้วหนูสั่งเพิ่มเลยนะคะ
นิวเห็นน้ำพริกเนี่ยมันชอบประจบประแจงเจ๊
นิวก็เห็นแกพูดธรรมดานะประจบประแจงตรงไหนพี่พร
มันน่ะชอบประจบประแจงเจ๊เลียแข้งเลียขาตลอดแต่เวลาพูดกับเจ๊น่ะเสียงสองเสียงสาม
เออก็จริงนะ
วันนั้นก็ขอลาอยู่เห็นบอกว่าไม่สบายแต่พี่ไปเจอเห็นนั่งกินข้าวอยู่กับบักน้อยๆเนี่ยน่ะเอ้ยครับเอ้ยครับอยู่นั่นน่ะ
จริงเหรอพี่พรแล้วที่มาสายทุกวันแล้วบอกว่ารถติดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่าไปกับบักน้อยๆแล้วก็มาอ้างนั่นอ้างนี่
จริงสินี่ยังมีอีกหลายเรื่องนะพี่ไม่อยากจะพูดเลย
เกลียดมากเลยคนแบบเนี้ยนิสัยไม่ดีเลยอะ ทำไมวันนี้ง่วงจัง
นิวพี่ไปกินข้าวข้างนอกมาเห็นนิวบ่นว่าง่วงซื้อกาแฟมาฝาก
เอิมขอบคุณนะพี่พีคโอ้ย
นิวเดี๋ยวพี่ช่วย
ขอบคุณนะพี่พีคอันที่จริงพี่พีคแกก็ไม่ได้ทำอะไรให้เรานะแล้วเราจะไปนินทาเขาทำไมเขาจะเป็นยังไงมันก็เรื่องส่วนตัวของเขาสิ
นิวยายน้ำพริกนะ
หยุด ต่อไปเนี้ยพี่พรไม่ต้องมานินทาใครให้นิวฟังแล้วนะคะนิวไม่อยากฟัง
ทำไมล่ะ
นิวไม่อยากได้พลังลบ
เจ๊คะรับหนูกับป้าเข้าทำงานหน่อยนะคะ
ป้าก็แก่แล้วไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหนถือว่าสงสารนะคะเจ๊
งานก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
มาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ
ป้าพรเราได้งานทำแล้วหนูจะมีเงินไปเรียนหนังสือไปจ่ายค่าเทอมแล้วป้าพร
ป้าก็จะมีเงินไปรักษาตัวเองแล้ว โอ้ยปวดท้องจริง
พี่พรไหวหรือเปล่าคะ
ไหวค่ะเจ๊
อ๋อได้ข่าวว่าพี่พรป่วยป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นมะเร็งค่ะแต่ยังดีที่ยังเป็นแค่ระยะแรก
ตายแล้วไม่เป็นไรนะพี่พรถ้าเกิดไม่ไหวก็นั่งพักได้เลยนะคะแล้วถ้ามีปัญหาจะต้องไปหาหมอยังไงก็แจ้งเจได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะเจ๊
ป้าป้าพรเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน
อ๋อเที่ยงแล้วเหรอป้าป้าหิวข้าวพอดีเลย
ป้าพรตอนเที่ยงกินอะไรกัน
กินส้มตำดีกว่า
ไม่ได้ป้าพรต้องกินอาหารที่มันดีต่อสุขภาพกว่านี้
พี่พรคะวันนี้ตอนเที่ยงเจ๊สั่งกับข้าวมาเผื่อพี่พรด้วยนะ
อุ้ยเจ๊เกรงใจจังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรที่เจ๊สั่งมาน่ะมันเป็นอาหารสุขภาพสำหรับคนป่วยอยากให้พี่พรได้กินอาหารดีๆอะค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊คราวหน้าไม่ต้องก็ได้ค่ะเกรงใจ
ป้าพรเที่ยงแล้วไปกินข้าวกันกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมไหม
อ๋อชมพู่ไปกินเลยพอดีวันนี้เจ๊สั่งกับข้าวเพื่อสุขภาพมาให้ป้า
เอ้าเจ๊สั่งให้ป้าพรเหรอ
อืมป้าละเกรงใจบอกเจ๊อยู่ว่าคราวหน้าไม่ต้องสั่งแล้ว
อ๋องั้นหนูไปกินข้าวก่อนนะ
อุ๊ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษมีอะไรหรือเปล่า
ป้านกขาคือว่าหนูจะขอลางานหนึ่งวันพรุ่งนี้ได้ไหม
จะไปไหนอะ
ไปธุระค่ะ
เออรู้แล้วว่าธุระธุระอะไรก็พูดมาสิ
ธุระสำคัญค่ะ
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องลาไป
ก็สำคัญถึงขั้นที่ว่าหนูต้องไปอะค่ะ
แล้วถ้าสำคัญขนาดนั้นแล้วจะกลับมาทำงานทันไหม
ทันค่ะหนูลาแค่วันเดียวค่ะ
ธุระอะไรก็ไม่ยอมบอกเฮ้ยนิว
คะ
พี่หมวยจะหยุดไปไหนแกรู้ปะ
ไปธุระค่ะ
รู้แล้วว่าไปธุระธุระอะไร
ไม่รู้ค่ะพี่หมวยบอกแค่ว่าจะไปธุระ
อ้าวจะไม่บอกได้ไงอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันตลอด
ไม่รู้หรอกค่ะป้านกนิวไม่ได้ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นขนาดนั้น
อ้าวไอ้นี่ธุระอะไรของเขาวะ
วันนี้อากาศร้อนมากเลย
หวีแม่ผู้ชายสองคนนั้นหล่อจัง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าหนุ่มๆเลือกดูเลยนะคะ นิวไปสิไปแนะนำให้เขาลูกไป
ตัวใดนี้นะ
อืมให้หนูแนะนำให้ได้นะคะ
ผมอยากได้กันแดดครับ
ซื้อให้แฟนเหรอคะ ยิ้มแบบนี้แสดงว่ายังไม่มีแฟนใช่ปะ งั้นแนะนำเป็นรองพื้นเนียนแบบซองค่ะ กันแดดผสมรองพื้นทาแล้วหน้าเนียนใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ
อุ๊ย ดีนะเธอ เอาสองซองเลย เอาลองไปใช้ดู ไม่เป็นไรใช้ด้วยกัน คิดตังค์เลยครับ
ได้ค่ะ
อ๋อมีลิปมันเปลี่ยนสีไหมครับ
มีค่ะเดี๋ยวหยิบให้เอาเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีคะ
เอาสีชมพูครับ
ใช่เองเหรอพ่อหนุ่มผู้ชายเขาใช้สีขาวใช้สีชมพูทำไม
เอาสีชมพูนั่นแหละครับ
ได้เลยจ้ะพ่อหนุ่มเออ มีแฟนกันหรือยังลูกสาวแม่โสดนะสนใจไหมเอาเบอร์ไว้ไหมคะ
แม่ก็
ไม่เป็นไรครับ ตัวเอง เราจะกลับไปล้างหน้าทารองพื้นเนียนให้หน่อยนะ ได้ครับ
แม่เขาเป็นแฟนกัน
ตายแล้ว
แม่หนูซื้อกันแดดยูได้ไหม
ถ้าคิดว่าจำเป็นก็ซื้อ
แม่หนูอยากได้กันแดดยู
เอาสิลูกเอาสิเดี๋ยวแม่หยิบให้ เอาอันนี้ใช่ไหมลูก
ใช่แม่เอามาหมดนั่นแหละ
ไปลูกปะไปดูสบู่สบู่หมดพอดี
แม่หนูอยากได้สบู่
ฮะ ที่บ้านของหนูมีเป็นสิบก้อนเลยนะลูก
ก็หนูอยากได้อีกหรือแค่นี้ซื้อให้หนูไม่ได้
ไปไปเดี๋ยวแม่พาไปซื้อไป
แม่สบู่ตัวนี้ลดสิวด้วย
เอาอันถูกๆไปใช้ก่อนนะลูกช่วงนี้แม่ยังไม่ค่อยมีตังค์
หลบหน่อยค่ะจะหยิบสบู่ ก้อนนั้นแม่ไม่ซื้อให้ใช่ไหมเอามาฉันจะเอา แม่หนูอยากได้ที่ทาตานั้น
ไหนอันไหน เอามาเหลืออันเดียวนี่
แต่หนูหยิบก่อนนะคะ
แต่ลูกฉันอยากได้
คุณคะมันก็มีตั้งหลายอันคุณก็ให้ลูกคุณเลือกดูอันอื่นสิคะ
ไม่ลูกฉันจะเอาอันนี้แม่ค้าอยู่ไหนแม่ค้า
มีอะไรเหรอคะลูกค้า
อันนั้นมันเหลืออยู่ชิ้นเดียวเธอจะขายให้ใคร
ใครหยิบก่อนก็คนนั้นได้นะคะเพราะมันเหลืออยู่ชิ้นเดียว
ถ้าจะขายให้ฉันฉันจะให้ราคาสองเท่า
อุ๊ยจะดีเหรอคะ ขอโทษนะคะลูกค้า
แม่
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่พาไปซื้อร้านอื่น
แม่หนูซื้อกันแดดยูได้ไหม
ถ้าคิดว่าจำเป็นก็ซื้อ
แม่หนูอยากได้กันแดดยู
เอาสิลูกเอาสิเดี๋ยวแม่หยิบให้ เอาอันนี้ใช่ไหมลูก
ใช่แม่เอามาหมดนั่นแหละ
ไปลูกปะไปดูสบู่สบู่หมดพอดี
แม่หนูอยากได้สบู่
ฮะ ที่บ้านของหนูมีเป็นสิบก้อนเลยนะลูก
ก็หนูอยากได้อีกหรือแค่นี้ซื้อให้หนูไม่ได้
ไปไปเดี๋ยวแม่พาไปซื้อไป
แม่สบู่ตัวนี้ลดสิวด้วย
เอาอันถูกๆไปใช้ก่อนนะลูกช่วงนี้แม่ยังไม่ค่อยมีตังค์
หลบหน่อยค่ะจะหยิบสบู่ ก้อนนั้นแม่ไม่ซื้อให้ใช่ไหมเอามาฉันจะเอา แม่หนูอยากได้ที่ทาตานั้น
ไหนอันไหน เอ้ามาเหลืออันเดียวนี่
แต่หนูหยิบก่อนนะคะ
แต่ลูกฉันอยากได้
คุณคะ มันก็มีตั้งหลายอัน คุณก็ให้ลูกคุณเลือกดูอันอื่นสิคะ
ไม่ ลูกฉันจะเอาอันนี้ แม่ค้าอยู่ไหน แม่ค้า
มีอะไรเหรอคะลูกค้า
อันนั้นมันเหลืออยู่ชิ้นเดียว เธอจะขายให้ใคร
ใครหยิบก่อนก็คนนั้นได้นะคะ เพราะมันเหลืออยู่ชิ้นเดียว
ถ้าจะขายให้ฉัน ฉันจะให้ราคาสองเท่า
อุ๊ยจะดีเหรอคะ ขอโทษนะคะลูกค้า
แม่
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่พาไปซื้อร้านอื่น
สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงานต้องพูดภาษากลางนะ แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อมิทีนครับ
เป็นจังไหนเป็นสมัครงานเขารับอยู่บ่
เพิ่นมารับ เพิ่นมาไอ้บอกให้บ่ซัด
ต่อไปนี้เขาต้องสอนให้ลูกเฮาแต่ภาษากลางเนาะ
ไม่รู้เขย่าก่อนดื่ม อร่อยดีมีประโยชน์ด้วย อืม แม่ไมโลอร่อยมาก
ก็แม่เห็นลูกชอบไงแม่ก็เลยซื้อมาไว้เตรียมตู้เย็นเลย
เมื่อนี้เฮ็ดหยังกินข้าว
ลูกลูกลูก
โอ้วันนี้กินข้าวกับอะไร
ชมพู่ไปซื้อสไลด์มาให้หน่อยสไลด์แม่หมดพ่อจะได้ล้างจาน
ค่ะแม่
เอาอีหลามาซื้อหยังพอก็แม่บ่มาน้ำบ่
ป้าคะมีสไลด์ไหมคะ
เอากับมีอยู่ซอยที่อีหลาย่างเข้าไปหันเด้ก้มลงตำๆนี่ลืมนั่น
หนูหาไม่เจอ หนูเดินหลายรอบแล้ว
อีหลาย่างกลับไปเบิ่งหมองเก่านะไม่ลูกซอยเก่านั่นล่ะย่างขึ้นไป
ป้าคะพูดภาษากลางได้ไหมคะ หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอาลูกบ่าวมีทินบ่นี่พ่อแม่ก็เป็นคนอีสานสิมาเว้าไทยเอียงป้าเว้าบ่ได้ดอกไปย่างไปเบิ่งหมองเก่าหัน
แม่
เอาอีนี่หน่อยนี่แม่บ้านก็อยู่อีสานพ่อแม่ก็เป็นคนอีสานฟังภาษาอีสานบ่หูเรื่องโอ้เล็กน้อยซุมื้อนี่
แม่ ป้าแม่ค้าเขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้หนูฟังไม่รู้เรื่อง
เอ้า ป้าเขาก็พูดภาษาอีสานเหมือนพ่อกับแม่นะลูก
ไม่เห็นพ่อกับแม่พูดเหมือนเขาเลย
พ่ออยากให้หนูพูดภาษากลางซัดกับพ่อ
พ่อกับแม่ก็เลยพูดแต่ภาษากลางกับหนูไงลูก
แล้วหนูจะฟังเขารู้เรื่องเหรอแม่
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะค่อยๆสอนหนูไปเองค่ะลูก
อ่ะไม่ต้องกินมากกินเบโลกับพ่อ
อืมอร่อยมาก อร่อยไหมพ่อ
อร่อยหวานมัน สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงานต้องพูดภาษากลางนะ แล้วชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อมิทีนครับ
เป็นจังไหนเป็นสมัครงานเขารับอยู่บ่
เพิ่นมารับเพิ่นมาไอ้บอกให้บ่ซัด
ต่อไปนี้เขาต้องสอนให้ลูกเฮาแต่ภาษากลางเนาะ
ไม่รู้เขย่าก่อนดื่ม อร่อยดีมีประโยชน์ด้วย อืม แม่ไมโลอร่อยมาก
ก็แม่เห็นลูกชอบไงแม่ก็เลยซื้อมาไว้เตรียมตู้เย็นเลย
เมื่อนี้เฮ็ดหยังกินข้าว
ลูกลูกลูก
โอ้วันนี้กินข้าวกับอะไร
ชมพู่ไปซื้อสไลด์มาให้หน่อยสไลด์แม่หมดพ่อจะได้ล้างจาน
ค่ะแม่